สักทีนะก็พูดถึงเมื่อคืนนี้นะฮะรางวัลบัลลงดอร์ วูสมาเน่เดมเบเล่จากปารีสแซงต์แชร์แมงก็ได้ไปนะฮะตามคาด ตามที่สื่อคาดไปเลย นะฮะ ก็พูดถึงเรื่องนี้กันนะแต่ว่าก่อนอื่นนะฮะใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะจะเป็นช่อง Dekdoizdooball นะฮะนี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะฮะเนาะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จริงๆด้วยความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าผมนะไม่เห็นด้วยที่เดมเบเล่ได้นะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะฮะเพราะว่า คือผมมีเหตุผลนั่นก็คือฤดูกาลที่แล้วเนี่ยถ้าเทียบกันผลงานส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่าซาร่าเนี่ยเด่นกว่าเดมเบเล่อยู่แล้ว นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำประตูในลีกเนาะหรือว่าเรื่องของการแอสซิสต์เนี่ยซาร่าดีกว่าทุกอย่าง แต่ว่าคือ เข้าใจนะครับว่าเขาอาจจะมองในเรื่องของ ความสำเร็จระดับของทีมเนาะ นะฮะเพราะว่าปารีสเนี่ยมาได้3แชมป์ในลีกตัวเองแล้วก็ได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเราเนี่ยเราได้แค่ พรีเมียร์ลีก เพราะว่าอีก2รายการเราไปแพ้ให้กับ นิวคาสเซิลเนาะ นะฮะแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็ไม่ได้เข้าชิง FA ครับก็ไม่ได้เข้าชิง นะฮะก็คือจุดตรงนี้แหละแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือโดยรวมๆผมเชื่อซาร่าเด่นกว่า ก็จริงๆก็อยากให้ซาร่าได้นั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของระดับมาตรฐานหรือว่าคุณภาพของลีกเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วทุกคนที่ดูบอลนะคือรู้อยู่แล้วว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยแข็งแกร่งกว่าแล้วก็ดีกว่าอยู่แล้ว คือถ้าเปรียบเทียบเนี่ยคือ พรีเมียร์ลีกมันอันดับ1ถูกไหม แต่ลีกเอิร์ฝรั่งเศสเนี่ยมันอันดับที่5ถูกไหมฮะ พรีเมียร์ลีกลาลิก้า ลีกบุนเดสลีกา อิตาลีลีกอิตาลีเนาะแล้วก็มาที่ลีกเอิร์ฝรั่งเศส ต่อด้วยโปรตุเกสอาแจ็คอย่างเงี้ยฮอลแลนด์อย่างเงี้ยซึ่งมันคนละเลเวลกันถูกไหมฮะความยาก ในส่วนของการคว้าแชมป์ในพรีเมียร์ลีกกับลีกเอิงมันง่ายกว่าเยอะไม่งั้นปารีสแซงต์แชร์แมงจะได้แชมป์แบบแทบทุกปีทำไมถูกไหมแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีทั้งแมนซิตี้ทุกอย่างมันรวมอยู่ในพรีเมียร์ลีกอะนะทีมแกร่งๆคืออันดับที่ 1-7 1-8 อย่างเงี้ยคือแล้วมาตรฐานแม่งใกล้เคียงกัน ถูกไหมฮะมันจะเป็นอย่างนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันไม่โอเคไม่เห็นด้วยกับที่เดมเบเล่ได้ แต่ก็อย่างที่บอกนะก็คือยอมรับและยินดีด้วย คือเหตุผลหลักๆอย่างที่ผมบอกนะ1ซาร่าผลงานส่วนตัวดีกว่า นะ2ก็คือลีกที่แข็งแกร่งกว่า แต่ในส่วนของทางเดมเบเล่เนี่ยก็คือผลงานของทีมเนาะ คือได้ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ได้ลีกในประเทศตัวและบอลถ้วยอีก2รายการคือ4แชมป์ ที่ได้ นั่นแหละฮะแต่ก็ ทำอะไรไม่ได้ก็ให้ไปแล้วก็ มาว่ากันต่อไปก็เราก็ต้องมาเชียร์ปีนี้ดูว่าผลงานของซาร่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง นะฮะส่วนคืนนี้นะฮะเวลา 2:00 นก็จะมีบอล แข่งอีกรายการหนึ่งนะก็คือลิเวอร์พูลเจอกับ เซาท์แฮมป์ตันอันนี้น่าจะเป็นฟุตบอลคาร์ลิงคัพเนาะคาราบาวคัพเมื่อปีที่แล้วที่เราได้รองแชมป์ที่แพ้ให้กับนิวคาสเซิล นะก็มาดูกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูผลกันนะฮะสำหรับทุกคนที่ดูอยู่นะก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะฮะก็ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม